ยูริทำไม
เช็ดทิชชู่แล้วรู้สึกยังไงรู้สึกยังไงคะ
ยูริขึ้นไปเช็ดแขวลูก
รู้สึกดีครับ
เออ
โอ้ยยังไม่ได้เช็ดอยู่อายเอ้ยยังไม่ได้เช็ดเลยค่ะ
น้องรู้สึกดีน้องรู้สึก นี่ค่ะยูริกลยุทธ์ยังไงลูก
โยนครับ
อ่ะ
น้องจะโยนค่ะน้องจะโยนน้องจะโยน
ฟังสีฟ้าก่อนสีฟ้าก่อน
โอ้ผมเดาแทบตายเขาพูดคำเดียว
น้ำตาใช้กลยุทธ์อะไรคะ
โยนค่ะ
แล้วไปค่ะ อยากเห็นยูริโยนจังเลยค่ะอยากเห็นยูริโยนจังเลย
ยูริ จะเป็นคนโยนว้า
เมื่อกี้กรรมการยังไม่ให้สัญญาณเลยเอาใหม่ครับเอาใหม่
โอ้ยยูริ
ตอนนี้เป็น9-8 คะแนนค่ะทีมสีฟ้า
FC น้องขอโทษด้วยน้องบอกว่าน้องลืมตัดเล็บ
น้องลืมตัดเลย
9
อยู่แล้วครับ
โอ้
เก่งอยู่แล้ว
FC บอกว่าข่อยหัวยูริจะมาผัวข่อยตื่นมาสั้น
ขอโอกาสแก้ตัวได้ไหมคะให้คอปเตอร์พูดบ้างค่ะลูก
คอปเตอร์มาเหรอลูก
มาสั้นๆได้ใจความลูก
คอปเตอร์รู้สึกอย่างไรคะ
สั้นๆลูก1 2 3
ก็แค่ไก่อ้าว